สวัสดีครับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจยินดีให้บริการ คุณพี่ติดต่อด้านไหน สอบถามได้ครับ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขับรถใกล้ไกลก็เสียวสันหลัง ออกตัวแต่ละทีต้องระวังมองหน้ามองหลังต้องระวังดีๆ ช่วงนี้ประกันพี่ขาดกลัวเขามาปาดหน้าเอานะสิ อยากให้น้องแนะนำพี่ที อยากให้น้องแนะนำพี่ทีประกันดีๆ ผ่อนได้มีไหม โอ้ คุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คุณพี่มาถูกที่แล้ว เพราะที่นี่เรามีบริษัทประกันชั้นนำให้เลือกมากมาย
แม่นบ่
จะซ่อมอู่เราก็มี
สุดยอดแท้
จะซ่อมห้างเราก็จัดให้ได้
อู้
และที่สำคัญผมอยากจะบอก
เป็นตาเอ็ดนำ
ประกันรถยนต์ที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ไม่ว่าชั้นไหนผ่อนสดหลักร้อยไม่มีดอกเบี้ย อยากจะไปไหนก็อุ่นใจมีเราช่วยเคลียร์ทุกเส้นทาง ประกันรถยนต์ที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ผ่อนนานกว่าใครสูงสุด 12 งวดเลยนะเนี่ย อย่ามัวสงสัยขึ้นรถเข้าเกียร์ ตรงมาที่ศรีสวัสดิ์ ประกันรถยนต์ที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ไม่ว่าชั้นไหนผ่อนเงินสดไม่มีดอกเบี้ย นานสูงสุด 12 งวด มีบริษัทประกันชั้นนำให้เลือกมากมาย จะซ่อมอู่เราก็มี จะซ่อมห้างเราก็จัดให้ได้ คุ้มครองทันทีตั้งแต่ชำระงวดแรก สนใจซื้อประกันรถยนต์ คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ